สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆลุงป้าน้าอา ทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมน็อตจากช่อง เอ็น โอ ที พาลุยครับผมซึ่งวันนี้ก็ผมก็มา ตัวเพียงคนเดียวนะครับทุกคนนะก็ วันนี้เนี่ยผมนะก็ จะไปตามหาคนคนหนึ่งนะทุกคนเพราะว่า เมื่อคืนนะท่านอาจารย์ ท่านพานบุญเนี่ย ได้มาเข้าฝันผมอีกแล้วนะครับทุกคนในฝันนะเขาบอกว่าให้ผมเนี่ยไป ตามหาชายปริศนานะแต่เหมือน เขายังจะบอกอีกว่าชายปริศนาเนี่ยมันจะเป็นไข้ป่าอย่างหนักเลยนะ ก็ ต้องรอชมนะครับทุกคนผมก็ยังไม่เคยเห็นรูปร่างลักษณะเขาเลยนะ ไม่รู้ว่า ฝันของผมเนี่ยจะเป็นจริงหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้นะแต่ว่า เป็นความฝันนะทุกคนผมเนี่ยจะลองไปตามหาเขาดูนะ เพื่อผมจะเจอเขาจริงๆนะทุกคน ก็โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับแต่ก่อนจะไปเนี่ย ผมขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปแล้วเนี่ยไปเจอกันในคลิปครับผมไปกันเลยครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเริ่มเดินทางกันเลยนะ แล้วว่าผมวันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้มามือเปล่านะทุกคนผมก็ได้เอา มีดเนี่ยมาด้วยนะเพื่อผมเจอคนที่คิดร้ายกับผมนะผมจะได้เก็บไว้ต่อกรกับมันนะ แล้วก็เรื่องน้องที่ผมไปเจอในป่าเนี่ยตอนนี้ผมก็ ให้น้องนะไปอยู่ บ้านผมนะก่อนนะทุกคนเพราะว่า น้องเนี่ย เอ่อไม่สบายนะผมก็ตอนนี้อยู่ในความดูแลของผมนะทุกคน แล้วน้องนะก็เป็นคนที่กินเยอะมากเลยนะ ตัวผมเองก็ อยู่ในฐานะที่ไม่ค่อยจะมีเงินด้วยนะครับ หินก้อนใหญ่มากครับทุกคน อยากให้ทุกคนนะดูบรรยากาศที่นี่นะ ร่มรื่นมากเลยนะเพราะว่า ต้นไผ่เนี่ยเยอะมากเลยนะ ต้นไผ่เยอะจริงๆนะ อืม อันนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นแคร่เก่านะครับทุกคน มีรอย จุดไฟเลยนะ ผมว่านะเมื่อคืนเนี่ยน่าจะมีคนมา นอนอยู่บริเวณนี้นะเพราะว่าไม่งั้นน่ะ น่าจะไม่มีรอยจุดไฟนะทุกคน ไปผมว่าผมมาถูกทางแล้วนะ หินนี่สวยมากเลยดู โหอย่างเยอะอะ โอ้บรรยากาศนี้อย่างเงียบเลยนะ ไม่ได้ยินอะไรเลยนะนอกจากเสียงนกนะ เงียบมาก พี่ๆคนไหนนะที่ ดูคลิปผมแล้วยังไม่ได้ติดตามนะผมก็วอนให้พี่ๆเนี่ยช่วยติดตามช่องผมด้วยนะครับ ก็อาจจะรกนิดนึงนะครับทุกคน ช่วงนี้เนี่ยท่าน อาจารย์บุญนะก็ไม่ค่อยว่างมาพบผมนะทุกคนเพราะว่า ท่านแกเองนะก็ ติดธุระนะที่จะต้องดูแลคนในหมู่บ้านนะ แต่ผมเนี่ยไม่เคยเข้าไปในหมู่บ้านของ ท่านพรานบุญเลยนะทุกคนนะ เขาก็ไม่ได้บอกกับผมนะผมเลย ไม่ได้ถามอะไรเขานะ อุ้ย ลมลื่นมากเลยนะทุกคนดู โอ้ต้นไผ่อย่างเยอะอะ ทุกคนครับเหมือนจะมีรอยเท้าสัตว์นะ นี่นะ ผมว่าบริเวณนี้เนี่ย เหมือนจะเป็นรอยเท้าสัตว์เลยนะ นี่นะรอยตะกุยของดินนะ นี่ อาจจะเป็นไก่ป่าก็ เป็นไปได้นะครับเพราะว่า บริเวณป่าเนี่ยไก่ป่าเยอะนะทุกคน ผมเนี่ยเคยเห็นหลายครั้งเลยนะ ก็โอเคครับพี่ๆเดี๋ยว ผมเนี่ยจะขอ นั่งพักก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าผมเจออะไรเนี่ย หรือว่าเจอเบาะแสอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้พี่ๆเนี่ยดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ย ผมได้ทำการนั่งพักก่อนนะครับทุกคน ก็ตั้งแต่เช้านะที่ผมเดินมาก็ ยังไม่เจอวี่แววที่จะผมที่ผมเนี่ย เอ้ย ขออภัยนะครับยังไม่เจอเลยนะที่ ท่านพรานบุญนะบอกว่า จะเจอกับคนคนหนึ่งนะ แต่ยังไม่เจอเขาเลยนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยจะเป็น ตายร้ายดียังไงนะผมเองก็ไม่รู้นะ ก็โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมนะขอนั่งพักอีกสักห้านาทีนะเดี๋ยวผมจะรีบเดินทางตามหาคนคนนั้นกันเลยไป ผมก็ผมจะเดินทางไปกันต่อเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะก็นั่งพักเสร็จละทุกคน ก็พี่ๆเนี่ยก็อย่าเพิ่งเบื่อคลิปพวกผมกันนะครับก็ถ้าพี่ๆอยากจะให้ผม ถ่ายแนวไหนนะพี่ๆก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ช่วงนี้ก็อากาศหนาวมากนะทุกคนผมก็ ขอให้พี่ๆทุกคนนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ก็อย่าได้เจ็บอย่าได้ป่วยนะครับ ทำอะไรก็ขอให้พี่ๆนะ มีแต่ความสมหวังดังปรารถนานะครับ ก็ผมก็อาจจะมีสั่นบ้างนะครับก็ต้องขออภัยพี่ๆเป็นอย่างมากเลยนะ เพราะว่าทางนะเป็น ทางชันนะ คนแต่ว่าระหว่างทางที่ผมเดินมาเนี่ย ผมก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆก็ไม่รู้นะทุกคน ผมมาคนเดียวทีไรเนี่ยผมเจอดีทุกทีเลยนะ แต่ดีวันนี้ผมเอา มีสายข่าวของพ่อผมมาเฮ้ย พโยนอะไรก้อนหินมาวะเฮ้ย ทุกคน คนเห็นไหมพโยนหินมาอะไรมาไม่รู้นะก้อนนี้เลยนะ นี่นะ เฮ้ย ไป ผมจะรีบเดินเลยนะทุกคน เริ่มไม่ใช่แล้วนะ ผมพูดปุ๊บผมโดนเลยนะก็ ผมก็มาดีนะไม่ได้มาลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆเลยนะ ถ้าผมทำอะไรผิดไปผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเฮ้ย เสียงใครวะ เสียงใครวะทุกคน ไม่เจอตัวมันเลยนะ เฮ้ย ไวมากครับเพราะไม่เห็นตัวมันเลย
อย่าคิดออกจากป่านะ
ใครครับ ต้องการอะไรครับ ผมมาหา มาหาของป้าครับ ใช่ครับ แล้ว คุณเป็นใครครับ ทำไมต้องมาแกล้งผมด้วยน่ะ
กูรู้ มึงกำลังมาหาตามคนใช่ไหม
ใช่ครับแล้ว รู้ได้ไงก่อน ทุกคนผมไม่เห็น
มึงอะ
ผมไม่เห็น
ไปข้างหน้า
ผมไม่เห็นตัวเข้าเลยนะทุกคนได้ยินได้เสียงนะ
เดี๋ยวมึงจะเจอเอง
โอเคครับขอบคุณมากครับก็ลุงเนี่ยได้บอก ได้บอกบอแซผมมานะว่าเดินไปข้างหน้าเนี่ยจะเจอนะ โอเคครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะ อย่ามาแกล้งผมอีกละ ผมมีมีดนะลุง คิดว่าจะเจอดีนะที่ไหนได้ก็เป็นคนเหมือนกันนะ โอ้ยทำผม ตกใจเลย ผมผมใจให้ใจความไปหมดเลยนะเมื่อกี้ ผมคิดว่าจะได้ จะได้ซัดกับเข้าแล้วนะ ก็ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยว ผมเนี่ยจะขอปิดคลิปสักครู่นะครับ คนครับผมเจอใครไม่รู้นะ เดินไปนู่นนะทุกคนเห็นไหม นู่นนะทุกคน นู่นนู่นนู่น ไป เดี๋ยวผมจะตามไปดูนะ ทุกคนเมื่อกี้ใครก็ไม่รู้นะ นู่นนู่นนั่งอยู่ตรงนู้นนะ พี่พี่พี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูใกล้ๆนะ ไม่รู้ว่าเป็นใครกันแน่นะ เขาแอบผมอยู่นะทุกคน ผมก็ไม่ได้กลัวเลยนะครับ ใครไม่รู้นะหายไปเลยนะทุกคน เมื่อกี้นะผมเห็นอยู่แถวๆนี้นะ ไวมากเลย อืม หรือว่าจะเป็นลุงคนคนนั้น หรือว่าจะเป็นคนคนนั้นที่ผมกำลังจะตามหาอยู่นะทุกคน หายไปแล้วนะ ไม่เจอเลยนะ ผมว่าผมจะไม่สนใจเขาแล้วนะ เรารีบเดินกันดีกว่า ผมล้าไปหมดเลยนะทุกคน อืมทุกคนครับนี่ครับ รูตุ่นนะครับ ถ้าเป็นดินแบบนี้นะ รูตุ่นแน่นอนครับทุกคนนี่นะ ไปกันต่อเลย เดินมาตั้งนานแล้วยังไม่เจอลุงอุ้ยทุกคน ใครครับ เฮ้ย ลุง ลุง ลุงครับ ลุง ทุกคนเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะปลุกลุงนะ ลุง ลุง ลุงครับลุง ลุง ลุงโห ลุงตัวร้อนจี้เลยครับทุกคน ร้อนไหมเนี่ย เป็นไข้ป่าแน่เลยลุง ลุงครับลุง ลุง ลุง ลุงตัวร้อนมาก ลุงครับ ลุง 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 ลุงนั่งก่อนลุงลุงนั่งก่อน กินน้ำเปล่า ลุงผมผมเอาน้ำมาอยู่นะ ผมเอายามาด้วยเอามากันเอาไว้เนี่ย ลุงตื่นมาก่อนครับลุง ลุงเนี่ยตัวร้อนมากเลยนะทุกคน ตัวร้อนจี้เลย ลุงกินน้ำก่อนลุง ลุง ไหวไหมเนี่ย กินน้ำก่อนนี่ยาลุง
เอ็งเป็นใครเนี่ย
ผมเป็นคนธรรมดานั่นแหละครับผมมาหาของป่า แต่ว่า พระอาจารย์ผมนะบอกว่าให้มาหาลุงนะ ยาลุง ลุงเคยกินไหมนะกินได้นะยานี่ลดไข้
มันคืออะไรอ่ะ
เป็นยาลดไข้ดีคอเจน ลุงตัวร้อนมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวให้ลุงกินยาก่อนนะ
กินหมดเลยเหรอ
กินเม็ดเดียวพอลุง ต้องเม็ดก็ได้ กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนลุง แล้วลุง ไปยังไงมายังไงถึงได้มานอน หลับอยู่ตรงเนี้ย กินน้ำก่อนครับลุง ลุงแค่ตัวร้อนมากเลยนะ กินเยอะๆเลยลุง ร่างกายลุงเนี่ยมันจะขาดน้ำมาไล่วันเลยนะ
ข้าขอบใจเองมาก
ไม่เป็นไรครับลุง ไม่ให้ลุงลำบากผมก็อยากจะช่วยครับผมเป็นคน ส่วนตัวผมก็เป็นคนที่อยากชอบช่วยเหลือคนอยู่แล้วนะ แล้วลุงชื่ออะไรครับเนี่ย
ข้าชื่อศักดิ์
ลุงศักดิ์เหรอครับ
แล้วเองอะ
อืม ผมชื่อน็อตครับ อืมแล้ว ลุงมีบ้านอยู่ไหม
บ้านข้ามี
แล้วลุงกินข้าวกินปลาหรือยังกินน้ำกินข้าวกินปลายังครับ
ไม่รู้เลย ข้าเข้ามาหาของป่า ข้าหลับไปตั้งแต่เมื่อไรก็ไม่รู้
ลุงมาหาของป่าแล้วลุงก็ หลับเหรอ
ข้า เห็น ได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง ข้าก็เลย จะช่วย ข้าก็เดินเข้ามาในป่าเรื่อยๆ ข้าก็ ยิ่งนานเสียงมันยิ่งห่างไปเรื่อยๆ ข้าก็เดินตามมาเรื่อยๆ แต่ข้าก็ไม่ได้ยิน อะไรแล้ว
แสดงว่าลุงเนี่ย เหมือนจะโดนผีอำนะ ให้พูดว่าง่ายๆนะเหมือนโดนผีอำนะทุกคน ก็ แต่ลุงเนี่ยไม่สบายหนักมากเลยนะแล้วลุงมีญาติพี่น้องไหมครับ
ข้ามี
ลุงเดินไหวไหมเดี๋ยวผมจะไปส่งลุง หรือว่าลุงจะไปอยู่บ้านผมก่อนไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ข้าต้องขอบใจเองมาก เดี๋ยวข้าก็ คงหายดีขึ้นเดี๋ยวข้าก็กลับเองแหละ
ลุงไหวใช่ไหม
เออข้าไว้ข้าไว้ ข้ายังไม่ได้หาของป่าไปฝากแม่เลย
เพราะ เพราะว่าเดี๋ยว เรื่องของกินเนี่ยเดี๋ยว ตอนนี้ผมก็ ไม่ได้เอาอะไรมาเพื่อให้ลุงกินเลยนะผมเอาแค่น้ำแล้วก็ยามาเพื่อผมกระทันหันจริงๆนะดีนะที่ผมเอามานะ โอ้ ลุงลุงศักดิ์ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อืม ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าผมมา คราวหลังเนี่ยผมจะเอาของกินมาให้ลุงนะโอเคไหม
ได้ได้ได้
จะเอาเสื้อผ้ามาให้ลุงด้วย ลุงแล้วก็รองทงรองเท้าลุงเนี่ยไม่มีอะไรใส่เลยนะ แล้วก็ในป่าน่ะ ยุงเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะทุกคนเวลาตก ตกเย็นหรือว่ามืดค่ำเนี่ยยุงเยอะมากเลยนะ สงสารลุงนะครับ โอเคครับลุง เดี๋ยวผมก็ ขอตัวก่อนนะครับ
โอเคโอเค
เดี๋ยวถ้ามีอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์นะลุงเนาะ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมก็จะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวไว้เราเจอกันคลิปหน้าครับผม